อ่าเร็วเร็วทักทายก่อน อ่าหนึ่งสองสามสวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลันลาลันลาลันลา โอลันลาลันลาลันลา สวัสดีแบบไทยไทย แล้วก็ไปแบบสากล สวัสดีทุกทุกคน แบบสากลแล้วก็แบบไทยอ่ะฉันกับเธอทำไงตบมือตบตักอ่ะหนึ่งสองสามฉันกับเธอเจอกันแทบทุกวันเชียวเออเมื่อเจอกันเรารักกัน เพื่อประสานไมตรี ยิ้มให้กันทีไร สุขหัวใจเปรมปรีต่างพูดจาพาทีสวัสดีเพื่อนเอ่ยอ่ะพนมมือหนึ่งสองสามสวัสดีครับ สวัสดีค่ะหันหน้ามา